อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้อยู่ที่สนามประลองไบเซลแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชาครับก็สำหรับกาชาที่จะเปิดในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่กาชาที่เพิ่ง Update เข้าเกมมานะครับเพราะว่าตัวละครเรียกบอสทั้งสามตัวนั้นผมเปิดหาได้มาครบแล้วนะครับในรอบก่อนสำหรับกาชาที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับก็จะเป็นตู้นี้เลยครับนี่ครับปณิธานอันสูงส่งฉลองก่อนปีใหม่นะครับก็สำหรับเฮลบัมตัวนี้นะครับผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะว่าตัวละครเฮลบัมตัวนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นตู้ที่เราสามารถได้รับฟรีๆนะเพราะว่าถ้าเราสุ่มครบเจ็ด step นะครับเราจะได้รับเฮลบัมชัวร์ๆหนึ่งตัวหรือพูดง่ายๆคือเราได้เฮลบัมแน่ๆแล้วนะครับสองตัวนะนอกจากนี้ก็ยังได้ของแถมทางด้านบนด้วยนะครับก็สำหรับอัตราออกตัวละครในตู้มีอะไรบ้างนะครับโอกาสออก เอส เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมีการเพิ่ม rate pick up เฮลบัมฟ้านะครับก็สำหรับตัวละครในตู้นี้นะครับต้องบอกว่าของผมเนี่ยไม่มีตัวละครไหนอยากได้เป็นพิเศษนะสำหรับตัวละครที่ยังไม่เต็มเนี่ยก็น่าจะเป็นบันกระบองแดงนะครับเพียงแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าตู้นี้ที่ผมหวังจริงเนี่ยตัว เอส เอส อาร์ อะไรก็ได้ครับเพราะว่าผมต้องการเหรียญรุ้งไปแลกตัวละครบัญญัติที่ลดราคาอยู่ในร้านค้าเหรียญตอนนี้นะ แน่นอนว่าสถานที่เปิดกาชานะครับเดี๋ยวผมก็ขอเปลี่ยนสักนิดนึงแล้วกัน โอเคครับก็สุดท้ายเราก็กลับมาที่สนามประลองไบเซลอยู่ดีนะสำหรับตัวละครที่ผมจะมาใช้เปิดในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะเอา King Face นะครับมาเป็นสื่ออัญเชิญนะแน่นอนว่าตอนนี้ผมก็ใส่หมวกเฮลบรัมด้วยนะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่งแล้วไปครับ โอเคครับครั้งแรกฮอกจังมาด้วยนะเอ้ยตาชิง ไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยยังถือกิ่งไม้นะครับวันนี้กิ่งไม้ฮอกจัง อืมโอเคครับครั้งแรกเราอากาศอึมครึมนะครับแต่ว่าอันนี้ผมว่ายังพอมีลุ้นนะ ได้ไหม ดึงเลยสีทองไม่น่ารอดครับมา เฮ้ยโอเค โอ โอเคครับชนะด้วยนะ เออกี่ตัว โอเคครับตัวเดียวนะตัวที่สาม เอาจริง <laughs> ตู้นี้ไม่ต้องลุ้นมากนะลุ้นให้ออก เอส เอส อาร์ พอครับ แต่ก็ดูสักหน่อยแล้วกันว่าได้ตัวอะไรครับมา เฮลบรัมไหมขอเฮลบรัมไหม โอเคครับเจ้าหญิง elizabeth นะ ก็ถือว่าเปิดมาได้สวยนะครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เอส เอส อาร์ สำหรับตัวละครในตู้ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะก็น่าจะเป็นบันกระบองสีแดงนะครับมา สาม สอง หนึ่งต่อเลยครับ เอาจริงตาแรกเนี่ยผมรู้สึกอยู่แล้วนะว่ามันแบบ มีเซนนิดนึงครับว่าเหมือนจะได้นะ ดึงเลยสีทองครับมา แต่รอบนี้มันไม่มีเซนบอกนะ เรียบร้อย อ่า โอเคครับทองสามนะโอ้โหอันนี้น้อยมาก ก็ต่อเลยครับครั้งที่สาม สาม สอง หนึ่งไปครับ ถือกิ่งไม้แปลงร่างขั้นหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแบบนี้ skip ให้ว่องมาครั้งที่สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับ เฮ้ยโอเค โอเคครับ ฝนดาวตกแปลงร่างขั้นสอง เออสวนไหมครับ แบบนี้มีลุ้นถึงสองตัวนะมาดูกันว่าเราจะได้สองตัวหรือเปล่าครับ ดึงเลยสี่ลุงครับสาม สอง หนึ่งฟาดไป สองตัวได้ไหมสองตัวสองตัวสองตัวเอ้ยโอเค สองตัวครับมาตัวที่สามกับตัวที่รองสุดท้ายมั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะ ขอเฮลบัมฟ้าแล้วกันครับมาใหม่นะเผื่อจะได้ปลดแม็กโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกลือนี่มาทักทายครับน่าจะไม่รอดนะผมว่า
最初からお前らに勝ち目などなかった。
โอเค Merlin ครับ Merlin แดงนะอันนี้ของผมนี่ตันไปแล้วครับ ต่อไปก็ตัวที่แปดนะครับน่าจะใกล้แล้วนะ ไซมอน ตัวที่เก้าอันนี้หรือเปล่าอ่ะยังยัง โดเกตครับมาผมว่าอันนี้แหละ เฮลบรัม
戦士の魂が燃えるわ。
โอเคครับโอ้โหสเลเดอร์ฟ้านะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราได้เหรียญ เอส เอส อาร์ มาสองอันนะครับก็มาต่อ step ที่ห้ากันเลยครับมา เฮ้ยรอบนี้ฮอกจังเอ้ยไม่โอเคโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคือป่ามาด้วยครับ เอาจริงคือ <laughs> ทำไมตอนที่ผมเปิดตัวที่อยากได้เนี่ยมันไม่มาแบบนี้นะ มาทีละสองทีละสองเลยนะมาสามสองหนึ่ง ฟาดไป
まともには死ねませんよ。
คูเอลูซัน เออรับประทานไปซะ นานๆป่าจะออกลงสักทีนะครับขอสามไปเลยแล้วกันนะสามได้ไหม โอเคครับสองตัวแรกสองตัวแรก เฮลบรัม
最初からお前らに勝ち目などなかった。
เดี๋ยว Merlin แดงตัวที่สองครับมา เฮลบรัม
これが俺様の力だぜ。
โอเค Hawk กับ elizabeth จังนะครับก็ skip เลยแล้วกันที่เหลือ เรียบร้อยครับ อ๋ออันนี้เนี่ยมันเป็นรางวัล step up นะครับคือมันการันตีอยู่แล้วตัวหนึ่งด้วยนะโอเคก็ต่อไปเข้าโหมดปกติครับมาแล้วก็โหมดสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เฮลบัมแถมนะครับหนึ่งตัวก็ต่อเลยครับสาม สอง หนึ่งไป โหเมื่อกี้ดีใจแทบตายนะสรุปมันเป็นตัวการันตีหนึ่งตัวครับ มาเอาหน่อย <laughs> จะพูดเอาหน่อยครับโอ้โหโดนฟาดกระเด็นแบบ ไม่ทันตั้งตัวก็ต่อไปจะเป็น step ที่เจ็ดนะครับเฮลบรัมมาแน่นอนตัวหนึ่งนะสาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โหแต่ว่าในรอบนี้น่าจะไม่ได้นะผมว่า ดูทรงแล้วอือ เอาหน่อย เอาหน่อย สาม สอง หนึ่งฟาดไป ได้ไหมไม่รอดครับแบบนี้ เรียบร้อย โอเคครับห้าทองนะห้าทองนี้โอเคไม่น่าเกลียดครับกลางๆนะกลางๆ ก็นี่ครับเรียบร้อยเฮลบัมฟาเกตโตครับ ก็อันนี้มันเป็นรางวัล step up นะครับได้ทุกคนนะถ้าเกิดเปิดครบเจ็ด step ครับ ก็มาต่อเลยครับเหลืออีกเจ็ดใบนะสาม สอง หนึ่งไปสำหรับตัวลุงในตู้นี้เนี่ยเป้าหมายของเราเอาจริงคือบันกระบองแดงนะ ได้ไหม อ่าสีทองไม่รอดไม่รอด โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ทองสี่ครับไม่น่าเกลียดมากโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่เกลือสามตัวติดนี่มันอะไรเนี่ย ก็ step สองครับมา โอเค ฮอกจังกับแปลงร่างขั้นแรกนะครับเมื่อกี้ลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่เฮ้ยโอเค โอเคครับมาแล้ว สีทองครับ สีทองไม่รู้โอ้โหไม่ชนะด้วยน่าจะตัวเดียว ตัวเดียวแน่นอน ใช่ไหม โอเคครับตัวเดียวนะตัวที่เจ็ดมั้งตัวที่เจ็ดมา ไทซูแล้วก็ตัวที่เจ็ด บัน
ありがとう。
โอเคครับน้องเอเลนอาริงาโตะนะครับ สำหรับเอเลนนี่ต้องบอกว่าเราไม่เจอหน้ากันนานอยู่นะ <laughs> ก็มาครับ step ที่สาม สาม สอง หนึ่งไป การเปิดในวันนี้นะครับขอ เอส เอส อาร์ ให้ได้มากที่สุดพอนะ โอ้โหสีทองไม่น่ารอดครับ ดึงมา เฮ้ยเดี๋ยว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  ได้เฉย กี่ตัว ลุงซ่อนนะเดี๋ยวเราค่อยๆมากดดูกันมา ไซมอน นี่ไม่ใช่ โกคิอุส อันนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่ครับกุสตาฟนะครับมา อันนี้ก็ไม่ใช่โกคิอุสอีกแล้ว มา โอ้เฮาเซอร์ครับยังไม่ใช่นะ น่าจะใกล้แล้วผมว่า ไซมอน อาริโอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดตู้แล้วนะตัวสุดท้ายเหรอเออมาแล้ว เฮ้ยอันนี้มันการันตีอยู่แล้วหรือเปล่า
ありがとう。
โอเค น้องเอเลนนะครับบอกว่าไม่ได้เจอบ่อยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนี่ออกมาติดติดกันสองตัวเลย ก็ครั้งต่อไปนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นครั้งที่การันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแล้วนะครับก็มาดูกันว่าจะได้เป็นสองตัวหรือเปล่านะมาสาม สอง หนึ่งไปครับ ต้องขอสองนะครับตัวนี้ ไอ้โอเค โอเค โอเคเลยครับ เออ ทุก step สี่นี้มันการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มา
今度こそケリをつける。
ป่ามาสองรอบครับวันนี้บอกเลยสุดยอดสาม สอง หนึ่ง ฟาดไป เออพลังเยอะเหรอหารู้ไหมเรามี backup
まともには死ねませんよ。
ครูเอลูซัน เออรับประทานไปครับ เรียบร้อยพี่เบิ้ม โอ้โหงดงามแสงอาทิตย์งดงาม โอเคสองตัวนะตัวที่สี่กับตัวสุดท้ายครับมา ไทซู elizabeth จัง จูโด แล้วก็ โอเคครับโอ้โหเจ้าหญิง elizabeth นะ เอาจริงขอบันกระบองแดงสักตัวจะแบบขอบพระคุณมากครับตู้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว elizabeth มารัวๆ ก็น่าจะใกล้แล้วครับมา คิดว่าน่าจะตัวต่อไปหรือเปล่า ฮึบ ยังยังยังน่าจะอีกตัวหนึ่งนะมาครับสาม สอง หนึ่ง บัน บัน เฮ้ยโอเค
俺っちの勝利かね。
อันนี้ได้เฮลบัมใหม่นะครับ เพิ่งได้ตัว rate up ครั้งแรกนะครับโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ step สี่ยังไม่การันตี เอส เอส อาร์ นะครับเท่ากับว่าครั้งหน้านะครับเราได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนหนึ่งตัวด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูว่าป่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับมาสาม สอง หนึ่งไปครับ โอเค ป่าไม่มาครับ แต่มันการันตีนะรอบนี้ต้องลุ้นให้ได้สองอันขึ้นไปครับ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย ดึงเลยสีลุงนี่แหละ ท้องฟ้ามืดครึ้มใช่ไหม โอเคแพ้ครับ <laughs> น่าจะไม่รอดแพ้แบบนี้ โอเคตัวแรกเลยเฮ้ยแต่สีทองเยอะอยู่สีทองห้าอันนะมา ไอ้โอเค เรียบร้อยครับบันกระบองแดงมาด้วยนะวันนี้โอ้โหบอกเลยสุดยอดเอาจริง ผมนี่ควรไปเปิด Gacha ทุกเกมเลยหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ <laughs> เอาจริงนะ ดวง Gacha ตู้ต่อไปของผมนี้ไม่ค่อยอยากจะคิดเลยนะครับคือมันมาเปิดออกรัวๆตู้ฟรีนะปวดหัวเลยอะตอนเนี้ยมาสาม สอง หนึ่งไป สองครั้งสุดท้ายครับ ได้ไหม เออ สีทองกี่อัน เท่าไหร่อ่ะห้าอันครับห้าอัน ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดห้าอันนี้กำลังดีครับมาก็ต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเปิดครั้งนี้เสร็จนะเดี๋ยวผมก็จะไปแวะดูร้านค้าเหรียญสักหน่อยเลยกันว่าตัวละครบัญญัติที่ผมจะแลกเนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับมาสาม สอง หนึ่งครั้งสุดท้ายฮึบ ขอสวยๆปิดหน่อย โอเคครับเรียบร้อยจ้าจบ เฮ้ย โอเคครับได้ทองสามอันนะรอบสุดท้าย นี่ครับแล้วเราก็ได้เฮลบรัมฟ้านะครับแถมมาอีกหนึ่งตัวนะก็แน่นอนว่าอย่าลืมมารับรางวัลกันตรงนี้ด้วยนะครับนี่ผมกดรับไปเลยนะเออได้สร้อยด้วยครับ ของดีๆทั้งนั้นนะครับอันนี้ของแจกฟรี โอเคโอเคครับเรียบร้อยเฮลบรัมฟ้าเกตโตนะครับสำหรับวันนี้ก็ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งเหรียญบัญญัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูบัญญัติแต่ละตัวของผมก่อนดีกว่าว่า ulti เท่าไหร่กันบ้างนะ สำหรับโดรฟ้านะครับโดรฟ้าเนี่ย ulti อยู่ที่ขั้นสี่นะครับก็ผมน่าจะยังไม่แลกเพิ่มนะกะจะแลกตัวที่ใช้งานนะครับให้มันเป็นขั้นสี่ให้หมดก่อนนะ ส่วนเซลดิสแดงนะครับเซลดิสแดงเนี่ยขั้นสามนะแต่ว่า <laughs> ผมปลดดาวขั้นสี่ไปแล้วครับอันนี้ก็ข้ามได้นะ ต่อมามอนสปีดเขียวครับ สำหรับมอนสปีดเขียวเนี่ยก็ขั้นสี่แล้วนะ ส่วนน้องล่าผมนี่ไม่ต้องดูก็รู้นะครับขั้นหกเรียบร้อยนะครับน้องล่าลูกรักนะ max เรียบร้อยส่วน galan แดงนะครับ galan แดงของผมนี่ ulti แค่ขั้นสองนะแต่ว่าตัวละคร galan แดงเนี่ยมันใช้งานยากครับผมพยายามหาวิธีใช้งานมันอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่ค่อย work นะครับในปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมก็จะยังไม่แลกนะสำหรับ galan แดงแล้วก็จะมีฟาวดินฟ้านะครับสำหรับฟาวดินฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่เราเรียกมาตายอยู่แล้วนะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอัพ ulti นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะจะเป็นกล็อกซิเนียแดงครับซึ่งผมยังไม่มีใน ไอ ดี เลยนะโอเคครับก็หลังจากที่ดูตัวละครใน ไอ ดี ของผมทั้งหมดแล้วนะซึ่งผมก็คิดว่าตัวละครที่ผมจะแลกในวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากกล็อกซิเนียแดงนั่นเองครับก็เดี๋ยวผมทำการแลกไว้เลยแล้วกันนะกล็อกซิเนียแดงสำหรับก๊อกเขียวนี่ผมว่าไม่น่าได้ใช้นะครับก็เอาไปแลกก๊อกแดงด้วยเลยนะน้องเอเลนนี่ครับใส่ไปเลยนะแล้วก็ elizabeth จังนะครับอันนี้ผมอัพเต็มไปแล้วนะก็ใส่ไปเลยสองเหรียญครับอ๋อแน่นอนว่า Merlin แดงด้วยนะที่ได้มาทั้งสองตัวในวันนี้ครับโอเคเจ็ดเหรียญเรียบร้อยสำหรับวันนี้มาแลกเลยครับ เรียบร้อยครับก๊อกซิเนียแดงเกตโตเย้ สำหรับก๊อกซิเนียเนี่ยเอาจริงคือผมอยากเล่นเขามากเลยนะเพราะว่า skill เขาค่อนข้างปั่นป่วนมากครับซึ่งสัปดาห์หน้านะครับ พี วี พี หมวดสามัญเนี่ยมันจะมีกฎพิเศษที่ไม่ใช้ดาวม่วงด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมปั้นก๊อกซิเนียตันยังไงเนี่ยอาจจะเอามาใช้เล่น พี วี พี ได้นะ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย costume มันลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ผมก็จัดมาเตรียมล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ Gacha ฟรีตู้นี้ผลประกอบการของเพื่อนๆเป็นยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาบอกผมกันบ้างนะ ผมก็อยากรู้นะครับ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยผมได้มาแบบ เยอะมากๆนะ รู้สึกว่าถ้ารวมการันตีทุกอย่างแล้วนะครับ น่าจะได้มาประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะตรงนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ